สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามางาน MotorShow ครั้งที่ สี่สิบหก กัน อยากรู้ไหมว่าบูธ BMW MOTORRAD มีอะไรใหม่ เราจะพาไปรับชม นี่เลยยักษ์ใหญ่ที่ทุกคนพูดถึงเป็นอย่างมากกับ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส Adventure ในงานนี้เปิดตัววันแรกเราเอามาให้รับชมทั้งสองสีกัน เป็นสีเขียว Option เจ็ดหนึ่งเก้า ที่มาพร้อมกับ Accessory แต่งครบชุด และอีกสีคือสี Triple Black ที่มาพร้อมกับกันล้มสีดำ นอกจากนี้ในงานยังมีกลุ่ม segment อื่นมาให้ได้รับชมกัน อันแรกเลยคือกลุ่ม อาร์ สิบแปด Family คันแรกคือ อาร์ สิบแปด ที่มาพร้อมกับสี two-tone แดงดำ คันที่สองคือ อาร์ สิบแปด Classic สี Manhattan ออกเป็นสีเขียวด้านมาพร้อมกับ windshield หน้าทรงสูงและกระเป๋าข้างสองใบ คันที่สามคือ อาร์ สิบแปด Bagger มาพร้อมกับกระเป๋าข้างสองใบและลำโพงของ Martell ส่วนคันนี้หล่อมากเลย อาร์ สิบแปด Transcontinental สี Gravity Blue Metallic จะออกเป็นสีฟ้า glitter ยิ่งโดนแดดยิ่งสวย สำหรับคนที่ชื่นชอบในสาย touring คันนี้ก็มีมาให้ได้รับชมกันกับ อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อาร์ ที สีขาว สุดท้าย last but not least คันนี้เลยกับ S พัน R R โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มากับ winglet ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม สไตล์ M พัน R R สำหรับงาน MotorShow ครั้งนี้จะมีถึงวันที่ หก เมษายน สำหรับคนที่จองรถในงานจะมีของชำร่วยพิเศษจาก BMW MOTORRAD คือ gift set อันนี้ ใครสนใจรุ่นไหนสอบถามโปรโมชั่นพิเศษได้ที่ BKK Motorcycle พระรามสาม และพบเจอกันครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ